เป็นเมนูที่ทำมาจากอะโวคาโดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะพี่เน่ก็เลยจะมาแชร์เป็นเมนูอะโวคาโดมัทฉะลาเต้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆ แล้วก็ดีกับสุขภาพนะคะ เป็นเมนูที่ทำมาจากอะโวคาโดนั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาใช้ซอสอะโวคาโดของเรานะคะ ที่พี่เน่ทำเอาไว้ค่ะ ใครที่อยากจะรู้วิธีการทำซอสอะโวคาโดนะคะ ไปดูที่คลิปที่ผ่านๆมาได้เลยค่ะ จริงๆจะบอกว่าช่วงนี้เมนูอะโวคาโดเยอะไม่ใช่อะไรนะคะอะโวคาโดที่บ้านเยอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำซอสเอาไว้แล้วก็อยากจะใช้เขาให้หมดนะคะอ่ะวันนี้นะคะพี่เน่ก็เลยจะมาแชร์เป็นเมนูอะโวคาโดมัทฉะลาเต้ค่ะ เตรียมตัวดูกันได้เลยนะคะสำหรับอะโวคาโดมัทฉะลาเต้นะคะ เดี๋ยวพี่เน่จะแชร์แก้วแรกเป็นแก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูนะคะว่า ซอสอะโวคาโดของเราเหลือถึง ยี่สิบสอง ออนซ์หรือเปล่า อ่ะแก้วแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาแชร์เป็นเมนูอะโวคาโดมัทฉะลาเต้ สิบหก ออนซ์กันก่อนเลยค่ะสำหรับวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะคะ พี่เน่ก็จะมีแค่ผงมัทฉะค่ะ เป็นผงมัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Oriental Coffee นะคะ มีซอสอะโวคาโดที่พี่เน่ทำมาจากอะโวคาโดแล้วก็น้ำผึ้งเท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็มีนมผสมนะคะ เราใช้เป็นนมผสมของ ซี พี บี แอนด์ เอฟ Creamer นะคะ แล้วก็จะมีนมสดรสจืดค่ะ ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นทำเป็นเมนูอะโวคาโดมัทฉะลาเต้ที่อร่อยๆแล้วก็ดีกับสุขภาพกันนะคะ เพราะว่ามัทฉะก็เป็นชาที่ดีกับสุขภาพอะโวคาโดก็ดีน้ำผึ้งก็ดีนมก็ดีคือดีหมดเลยเนาะอ่ะโอเคมาค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำตัวมัทฉะกันเอาไว้ก่อนเลยนะคะ พี่เน่ใช้น้ำร้อนนะคะที่ หกสิบมิลลิลิตร หรือว่า สอง ออนซ์ค่ะ ก็เทลงมาเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะมัทฉะค่ะผงมัทฉะนะคะพี่เน่ใช้ที่ สอง ช้อนชานะคะ สอง ช้อนชาแบบนี้ค่ะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ กรัมนะคะ ก็นี่นะคะ ใส่มาเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนผงมัทฉะเลยนะคะ ผงมัทฉะละลายเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพักเอาไว้แป๊บนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้ซอสอะโวคาโดค่ะ จริงๆแล้วเราจะใส่ไปประมาณ หกสิบ กรัมนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวพี่เน่จะขออนุญาตนะคะ คือเราจะเปิดฝาแล้วตักเอานะคะ จะได้เห็นสำหรับบางคนที่แบบว่าไม่ได้ชั่งนะคะ ก็คือพี่เน่ใช้เป็นช้อนตวงอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เราก็จะตักกันมาเนาะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีความแบบแน่นๆช้อนนิดนึงนะคะ อ่าหนึ่งช้อนก็ตีให้ว่าประมาณเกือบเกือบเอ่อสามสิบกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือสองช้อนนั่นเองค่ะนี่นะคะหกสิบกรัมนะคะอ่าเราก็ใส่ไปได้เลยนี่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เน่เอาช้อนเนี่ยค่ะเอาช้อนนะคะมากดๆนะคะให้แบบว่าอยู่ก้นแก้วค่ะแล้วก็มีความให้แบบว่าเหมือน ขึ้นมาที่แบบว่าขอบแก้วนิดนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะแต่ว่าจริงๆคือส่วนมากก็จะอยู่ที่ก้นแก้วนะคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะใส่นมสดรสจืดนะคะที่สี่ออนค่ะพี่เน่ก็ใส่มาเลยนะคะนมสดรสจืดสี่ออนอ่ะพอดีเลยนะคะนมสดสี่ออนนะคะก็ถ้าใครที่ไม่ได้ชอบหวานนะคะคือหวานน้อยๆน้อยๆจากน้ำผึ้งที่อยู่ในซอสที่เราทำซอสอะโวคาโดเนี่ยค่ะจริงๆคือแค่นี้พอแล้วนะคะแต่ว่าใครที่บอกว่าอยากจะให้มีความหวานมันมากขึ้นนะคะพี่เน่ก็แนะนำว่าให้เราอะค่ะใส่เป็นนมผสมเพิ่มไปนะคะพี่เน่ก็จะใส่นมผสมนะคะ ซี พี บี เอ็น เอฟ เนี่ยค่ะคือเทมาใส่กับขวดแบบนี้เพื่อที่ว่าจะได้แบบใช้งานง่ายเนาะจัดเก็บอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆนะคะพี่เน่ใส่มาที่หนึ่งออนค่ะนี่นะคะเอามาผสมกับนมสดเลย แล้วเราก็คนให้เข้ากันเท่านี้เลยค่ะอย่าลืมนะคะใครที่ไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะนมผสมหรือว่าใส่มากน้อยตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่เน่ไปใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วก่อนนะคะ อ่าน้ำแข็งเต็มแก้วค่ะแล้วเราก็นมสดนะคะจะเป็นรสจืดหรือจะเป็นแบบหวานแบบนี้นะคะก็คือเทตามลงไปได้เลยค่ะอ่าพี่เน่ก็เทนมไปเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะแล้วเราก็มาตามด้วยมัทฉะของเรานะคะอ่าพี่เน่ก็เทลงไปเลย เชียบเป็นไงบ้างคะหน้าตาน่าทานไหมคะนี่ค่ะ อะโวคาโดมัทฉะลาเต้ค่ะอุ๊ยหน้าตาดีเนาะอ่ะอันนี้เป็นแก้วสิบหกออนนะคะถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยคือพี่เน่ยังมีตัวซอสอะโวคาโดอยู่นะคะเดี๋ยวพี่เน่ทำเป็นสูตรยี่สิบสองออนแถมให้ด้วยเลยละกันค่ะงั้นเรามาดูสูตรยี่สิบสองออนกันนะคะสำหรับสูตรยี่สิบสองออนนะคะเดี๋ยวพี่เน่เอาน้ำร้อนที่สองออนเหมือนเดิมค่ะ น้ำร้อนสองออนได้มาแล้วนะคะอ่ะพี่เน่ก็ใส่เลย พอเป็นสูตรยี่สิบสองออนค่ะเราจะใส่ผงมัทฉะมากขึ้นอีกนิดนึงนะคะพี่เน่ก็จะใส่มาที่สามช้อนนะคะสามช้อนชาเนี่ยค่ะหรือประมาณหกกรัมนะคะถ้าใครไม่ได้อยากให้มัทฉะเข้มมากใส่สักห้ากรัมก็ได้นะคะงั้นได้หมดนะคะเอาจริงคือเอาที่เราชอบนะคะแต่นี้ก็คือจะเป็นสูตรที่แบบเราอยากได้มีความแบบมัทฉะเข้มๆนะคะอ่ามีความแบบมีความมันหวานมัทฉะเข้มแล้วก็เดี๋ยวเราจะหอมอะโวคาโดกับน้ำผึ้งด้วยนะคะคนให้มัทฉะเข้ากันค่ะ มัทฉะเข้ากันดีเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะพี่เน่พักเอาไว้ก่อนค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของนมอ่ะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยี่สิบสองออนนะคะพี่เน่ทำให้แบบว่ามีความแบบเอ่อเพิ่มสีสันอีกนิดนึงแล้วกันเนาะเรามาทำเป็นเมนูอะโวคาโดมัทฉะพิงค์ลาเต้กันนะคะอ่ะมาดูค่ะก็คือนมชมพูนั่นเองนะคะมา พี่เน่ก็เลยไปหาน้ำแดงมาค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นมัทฉะยี่สิบสองออนซ์ที่แถมจริงๆนะคะ อ่ะโอเค เป็นว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นเมนูอะโวคาโดมัทฉะ pink ลาเต้นะคะอ่ะนมชมพูนั่นเองนะคะ เห็นมาว่าทำคลิปไปก็ <laughs> เพิ่มนะคะ งอกงอกอ่ะเราจะใส่นมสดนะคะรสจืดที่ ห้า ออนซ์หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะอ่าก็ใส่เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะทำให้เกิดเป็น pink ลาเต้นะคะ เราก็จะต้องใส่เป็นน้ำแดงค่ะ พี่เน่ก็ใช้ Hale's Blue Boy นี่แหละนะคะ ใส่มาหนึ่งออนซ์เลยค่ะโหหอมเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแก้วนี้ค่ะ คือแบบสารพัดหอมเลยนะคะ ทั้งหอมน้ำผึ้งทั้งหอมน้ำแดง หอมมัทฉะ หอมอะโวคาโด หอมนม หอมทุกอย่างนะคะ อ่ะเรียบร้อย นี่แหละความพี่เน่นะคะ นึกอะไรออกก็ทำให้เลยเนาะอ่ะมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะสามองค์ประกอบของเราค่ะ นั่นก็คือซอสอะโวคาโดนะคะ ที่พี่เน่ทำเอาไว้ค่ะอ่าเห็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ คือเปิดฝาไว้ <laughs> นะคะ จะได้ตักง่ายเนาะแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์มาเลยนะคะ ทีนี้พอเป็นเมนู ยี่สิบสอง ออนซ์เนี่ยค่ะ พี่เน่ก็จะมีความแบบว่าให้ซอสเอ่ออะโวคาโดเราเยอะนิดนึงนะคะอ่าพี่เน่ก็ตักไปประมาณ สาม ช้อนเลยค่ะนะ เพราะนั้นก็คือสำหรับต้นทุนของแต่ละคนนะคะ อาจจะไปดูว่าเราจะตั้งราคาขายเท่าไหร่นะคะอ่ะเมื่อกี้นี้เท่ากับ หกสิบ กรัมเนาะพอเป็น ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เราใส่ไปเลยนะคะ เก้าสิบ กรัมค่ะ สาม ช้อนนะคะ จัดไปเลย แต่ว่าจริงๆจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะ ก็ไม่ติดนะคะ เอาเอาที่แบบว่าเราสะดวกสบายใจนะคะ แต่ว่านี้ของพี่เน่คือซอสเราเหลือเยอะ <laughs> อ่ะโอเคนะคะ นี่เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ให้แบบว่าหนักแน่นนะคะ อืม อ่าแต่รับรองค่ะว่าอร่อยเพราะว่าคือซอสนี้คือพี่เน่ทำมาแล้วคือแบบอร่อยจริง เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาใส่น้ำแข็งนะคะอ่าใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งเต็มแก้วมาแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนมชมพูหรือว่าพิงค์ลาเต้ของเราเนี่ยค่ะ คือ รดลงไปได้เลยนะคะ นี่ดูสีสันของเขานะคะ คือแบบ จึ้งมาก นี่คนทำเองยังอยากชิมเลยอะเสร็จแล้วค่ะนี่นะคะ เราก็มาตามด้วยมัทฉะนะคะ ที่เราคนเอาไว้เรียบร้อยนะคะ ละลายเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เราก็มาเทตามได้เลยนะคะอ่าเทมัทฉะตามเลยค่ะ เชฟ เป็นไงคะ สีแบบ น่าทานมากเลยเนอะอ่ะโอเคเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูอะโวคาโดมัทฉะลาเต้นะคะ พี่เน่ก็ทำเป็น สิบหก ออนซ์เป็นแบบลาเต้ธรรมดา แล้วก็แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เราทำเป็นแบบ pink ลาเต้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าสองสไตล์ของลาเต้เนี่ยค่ะ เราได้รสชาติเป็นยังไงนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะซอสอะโวคาโดพี่เน่อร่อยมากนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชิมที่แก้วแรกกันเลยนะคะ อะโวคาโดมัทฉะลาเต้นะคะ มาค่ะ สิบหก ออนซ์ จะบอกว่าอร่อยจริงๆนะ ไม่พี่มีความรู้สึกว่าไม่รู้เป็นอะไร <laughs> แต่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าซอสอะโวคาโดคือมัน มันฟินมากอะแล้วพอเราดูดขึ้นมาเนี่ยค่ะมันจะได้ความอะโวคาโดกับน้ำผึ้งอะที่มันแบบเข้ามาในปากค่ะแล้วมันก็จะมาตบท้ายด้วยความแบบหอมมัทฉะนะคะอืม ดีมากอะ หืม อร่อยจริงอะ จริงนะเนี่ยดีมากเลยอะเดี๋ยวเรามาดูยี่สิบสองออนนะคะ มัทฉะพิงลาเต้อะโวคาโดมัทฉะพิงลาเต้นะคะสีสันแบบเนาะ อย่างที่บอกนะคะว่า แก้วนี้สารพัดหอมเลย <laughs> คือความหอมน้ำแดงหอมความแบบได้รสชาติของอะโวคาโดน้ำผึ้งเข้ามานะคะหอมกลิ่นมัทฉะรสชาติมัทฉะตบท้ายนะคะ ดีจริงๆ พี่เน่ชอบความอารมณ์เหมือนแบบเนี่ยเรามีเนื้ออะโวคาโดค่ะที่มันแบบ ที่มันให้เราได้แบบแบบเหมือนละเลียดละเลียดลิ้นนึกออกว่าเออแบบนั้นนะเหมือนเรากินแบบถั่วกวนเผือกกวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันไม่ได้เหนียวแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบมันมีเนื้อ วิดีอ่ะ ส่วนนี้บอกเลยว่าสำหรับพี่เน่คือมีความหวานไปนิดนึง <laughs> อันนี้นะคะส่วนนี้คือสำหรับพี่เน่มีความหวานไปนิดนึงเพราะว่าอาจจะด้วยความที่ว่ามันมีความหวานของซอสอะโวคาโดอยู่แล้วเนาะที่ผสมน้ำผึ้งนะคะแล้วก็พอพี่เน่ใส่แบบว่าน้ำแดงอะค่ะเข้าไปหนึ่งออนนี่ก็คือแบบหวานนะอันนี้สำหรับพี่นะแต่ว่าถ้าทำขายพี่ว่ารสชาติเนี่ยคือได้เลยนะคะไปลองทำกันดูค่ะหรือว่าถ้าใครแบบมีความอยากให้มีความแบบอลังการงานสร้างนะคะเอาจริงๆอะ โปะตัวซอสมัทฉะเนี่ยค่ะให้ลูกค้าอันนี้คือแบบถ้าเราเป็นร้านแบบออกแนวขายแก้วแพงได้นะคะคือโปะไปแบบนี้เลยค่ะให้ลูกค้ามีความแบบว่าเนี่ยได้เนื้อมัทฉะที่แบบว่าตักกินเล่นด้วยอะไรด้วยนะคะเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยจริงๆแล้วคือมันมันจะอร่อยเลยนี่เท่ากับว่าเมนูที่เราจะใช้ซอสอะโวคาโดนี่คือหมดแล้วนะเนี่ย เพราะมันหมดแล้วนะคะถ้าไม่งั้นต้องทำใหม่แล้วนะคะถ้าใครอยากอยากได้เมนูอีกต้องทักทายทักทักมานะคะเดี๋ยวพี่เนจะทำซอสเพิ่มนะคะช่วงนี้ถึงได้แบบว่าเป็นเมนูแบบมัทฉะเยอะอันนี้ที่ตักใส่ใส่ไว้เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวว่าจะให้น้องๆกินค่ะอ่าเพราะนั้นเราต้องให้น้องเราแบบว่าอร่อยนะคะนี่เอาแบบเข้มข้นนะคะมีความแบบใส่ซอสอะโวคาโดลงไปแบบเข้มข้นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ คือเรียกว่าเคลียร์นั่นเอง <laughs> อ่ะโอเคค่ะถ้าหากว่าใครที่อยากจะลองทำพี่เน่แนะนำเลยค่ะอันนี้คือสูตรนี้อร่อยเลยนะคะแล้วก็ทำขายได้ทำอยู่กับบ้านก็ได้ค่ะทำเป็นแบบว่าเอ่อตัวคืออะโวคาโดเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเป็นผลไม้ที่ดีกับสุขภาพแบบหลายเรื่องมากนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องไขมันเรื่องของความ ลดความอ้วนเรื่องของคอเลสเตอรอลนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสารพัดประโยชน์เลยกับร่างกายของเรานะคะ อิ่มนานด้วยนะคะ ก็ถ้ายังไงแล้วลองทำกันดูค่ะเผื่อจะมาทำเป็นเมนูขายเมนูกินดื่มที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ พี่เน่มาแชร์ให้เนาะถ้าใครที่ได้ลองทำแล้วนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงมาบอกมากล่าวกันด้วยนะคะ พี่เน่จะได้รู้ว่าสูตรที่ทำไปทำไปเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วคือมันใช้ได้หรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ว่าอร่อยพี่คนเดียวหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองกลับมาแชร์กันนะคะ แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel กระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด เวลาที่พี่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับเมนูอะโวคาโดมัทฉะลาเต้นะคะ เป็นแก้ว สิบหก ออนซ์แล้วก็เป็นแบบอะโวคาโดมัทฉะ pink ลาเต้นะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูมือ